มืดค่ำเร็วนะคะทุกคน วันนี้พี่นีก็จะเตรียมตัวออกจากบ้านเนาะ เตรียมตัวออกจากบ้านจะไปทานอาหารนะคะ ทุกคนจะไปทานอาหาร มีเพื่อนนะคะ มีเพื่อน <laughs> เพื่อนนะคะทุกคนเขาชวนไปทานอาหารนอกบ้านเขาบอกนี่มึงนั่งอยู่ทำไม กูพาไปเลี้ยงอาหารนะเพื่อนผู้ชายเป็นเพื่อนกันนะคะทุกคน เพื่อนผู้ชายฝรั่งเป็นเพื่อนกันค่ะ โอฟงนะคะ เมืองโลซานนะคะ ทุกคนก็จะเป็นร้านอาหารเนาะเดี๋ยวพี่นีจะขึ้นไปข้างบน ก็มาถึงเมืองโลซาน พี่นีนั่งรถเมล์มานะคะทุกคน ฝนตก ฝนตกเปียกหมดนะคะทุกคน เมืองโลซานยามค่ำคืนนะคะทุกคน ฝนก็จะตกนะคะทุกคน ร้านอาหารข้างหน้า ที่พี่นีจะไปทานอาหารนะคะทุกคน เป็นร้านอาหารไทย เป็นร้านอาหารไทยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างใน คนก็เยอะนะคะทุกคน เราก็มาถึงร้านอาหารนะคะ นั่งข้างในแล้วนะคะทุกคน <laughs> คนเต็มนะคะทุกคน คนเต็มเลย เดี๋ยวเราก็จะรอกินฟองดูนะคะ ทุกคน <laughs> ฟองดูขี้นัว ลาบปากลาบปาก
Est-ce que vous avez déjà mangé la fondue?
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ เพื่อนๆชาว YouTube พี่นีก็มีไข้นะคะ ทุกคนมีไข้ขึ้น ตัวร้อนหน้าบวมเลยนะคะ ทุกคนหลังจากไปทานอาหารมาเมื่อคืนเนาะก็ลุกไม่ขึ้นนะคะ ก็ลุกขึ้นมากินยาแล้วก็นอน ลุกขึ้นมากินยาก็นอน ตาก็บวมแล้วก็ปิดปูดนะคะ ไม่รู้ว่าเราแพ้ ถ้าแพ้อาหารหรือว่าการไข้มันขึ้นนะพี่นีก็นั่ง จะนั่งให้ไกลหน่อยนะเพราะว่ามันจะไม่ได้เห็นหน้าบวมๆนะทุกคนก็หลังจากที่ว่าพี่นีไป ทานอาหารค่ำเมื่อคืนนี้จากที่โลซากับที่โลซานนะคะ ทุกคนฝนก็ตกเยอะแล้วก็หนาวนะคะทุกคน พี่นีก็เอาเสื้อใส่เยอะเหมือนกันนะคลุมเยอะเหมือนกันนะ แต่มันก็หนาวเพราะฝนนะฝนก็จะแรงบ้างนะมันจะมาสาดมันก็จะเป็นแรง แล้วก็ ลมมันก็จะมาเป็นช่วงๆเนาะมันก็ทำให้มีไข้ นี่ก็จะพูดถึงเพื่อนที่ไปเลี้ยงข้าวพี่นีเมื่อคืนนี้นะคะ ทุกคนเพื่อนผู้ชาย รู้จักกันในเว็บหาคู่นะคะ ทุกคน แล้วตอนนี้คบกันไปคบกันมาก็คุยนะคะ แต่ก็ไม่ได้รักกันนะคะ รักไม่ได้ เพราะถ้าแต่คุยเป็นเพื่อนกันได้นะคะ ก็โทรคุยกันปรึกษากันมีอะไรก็จะแบบว่าปรึกษากันนะคะ พูดคุยกัน ปรึกษาสารทุกข์สุขดิบ คุยเรื่องความผิดหวังของเขาที่ผ่านมาชีวิตของเขา ก็คือผลัดกันคุยอะค่ะแลกเปลี่ยนปัญหากันก็คบกัน ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2017 นะคะ ทุกคนที่พี่นีคบกันกับเพื่อน เขาอยู่ไกลนะคะ ทุกคนเขาอยู่ที่นูชาเตนของสวิตเซอร์แลนด์เมืองนูชาเตนนะถ้าคนสวิตเซอร์แลนด์ก็อยู่ที่สวิต ก็จะรู้จักเนาะเมืองนูชาเตนเนาะ นิชาเตน ก่อนจะถึงเบียนนะ เขาขับรถมาก็ 40 ฝ่านาทีเนาะพี่นีก็เลย ให้ไม่อยากให้เขาวนนะคะเพราะว่าเขาทำทางถนนก็เลยให้เขา ไปรอที่ร้านอาหารเลยนะคะพี่นีก็นั่งรถเมล์ไป พอนั่งรถเมล์ไปแล้วเราเดินขึ้นนะฝนไปร้านอาหารเดินร้านอาหารมันก็จะได้รับความหนาวนะคะ ทุกคน ขากลับมาเขาก็มาส่งขับรถมาส่ง เพราะว่าฝนตกแรงนะ แกก็ เราก็เลิกกินข้าวก็ประมาณ 3 ทุ่มฝ่านะคะ เกือบ4 ทุ่มเนาะก็แยกกัน เอาแกก็ขับรถมาส่งพี่นีแกไม่อยากให้พี่นีขึ้นรถเมล์มานะคะเพราะว่ามันหนาวเนาะ ถ้าพี่นีขึ้นรถเมล์มา เมื่อคืนนี้พี่นีก็คงจะทรมานมากเนาะเพราะมันหนาวเย็นมาก แล้วเรา กินอิ่มนะ <laughs> กินเยอะนะคะทุกคนกินเยอะมาก กินเยอะมากแล้วก็ เพื่อนเขาก็ดีเนาะอุตส่าห์ แต่เพื่อนคนนี้เราก็จะเขียนคุยกันว่าถามก็ว่าถ้าห่างหายไปหน่อยก็จะสบายดีไหมแล้วก็ ถ้าหน้าร้อนบางทีก็มารับไปเดินนะคะ ทุกคน มารับไปเดินเที่ยวแล้วก็ ไปกินอะไรกันนะบางทีพี่นีก็เลี้ยงเขาแต่ส่วนเขาก็จะไม่ค่อยรับเท่าไหร่นะคะ บางทีพี่นีจะเลี้ยงเขาไปกินอะไรกันเนี้ยเขาไม่เอา เขาไม่ให้เลี้ยงเขาจะเลี้ยงพี่นีนะคะทุกครั้ง ถ้าหน้าร้อนจะเจอกันบ่อยนะคะไปเดิน ถ้าสมมติว่าเขาผ่านน่ะเขาผ่านมาทำงานแล้วเขาก็ จะบอกเดี๋ยวฉันจะไปทำงานนะเดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงเป็นเพื่อนหน่อยอะไรอย่างนี้เนาะก็เป็นเพื่อนกัน ก็เรารักกันไม่ได้นะทุกคนเป็นเพื่อนกันเนอะ แกก็ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2017นะหน้าตาหล่อนะคะ ใช้ได้หน้าตาดีนะคะเป็นคนที่ไม่อ้วนนะคะ เป็นคนที่ดูแล ตัวเองดีนะทุกคน มีกิจการของตัวเองเล็กๆนะมีพนักงานประมาณ6-7คนเนาะ แต่เขาก็ได้อยู่กับผู้หญิงอยู่แป๊บเดียวได้รักกันนะเราก็เลิกกันนะคะทุกคน ก็พี่นีก็จะไม่พูดถึงเขาเยอะ เพราะว่าเขามีอะไรเขาก็จะโทรปรึกษามาคุยกับพี่นี เพราะว่าพี่นีเป็นผู้หญิง แกก็เลยบอกว่า เรา ผู้หญิงนี่จะรู้อารมณ์ของผู้หญิงนะคะทุกคน <laughs> บางทีผู้หญิงเขางอนอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน ผู้ชายฝรั่งเขาจะไม่ค่อยรู้นะคะว่าฝากงอนนะคะเขาคิดว่าโกรธนะคะ เขาคิดว่าโกรธ พี่นีก็บอกผู้หญิงเขางอนเขา fait la tête เขางอนเธอก็ง้อเขานิดเดียว พูดบางทีผู้หญิงเขาทำหน้าทำตาอะไรอย่างเงี้ยเขาคือว่าเขาอยากให้เธอเข้าไปคุยไปง้อ เขางอนเขาเหนื่อยเขาอะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายฝรั่งส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้จักนะคะ แล้วพี่นีก็มีเพื่อนเยอะนะคะที่ว่า ที่คบกันใน site internet แล้วไม่ได้รักกันนะคะรักกันไม่ได้ก็เป็นเพื่อนเนาะ ก็ไปกินข้าวกัน อันนี้พี่นีก็มาคุยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมาบอกว่าพี่นีก็ ไม่รู้ว่าไข้พี่นีมันจะอยู่ได้กี่วันนะคะ ทุกคน อากาศเดือนหนึ่งเดือนนี้มันก็จะยากหน่อยนะคะ ว่ามันจะหนาวหนักมาเข้าหน้าหนาวเต็มที่แล้วนะ ทุกคนเราก็ไม่รู้ว่ามันจะหนาวยังไงนะคะ ทุกคนมันจะหนาวลม หนาวฝนหนาว มันก็เลย ก็ ใครรับปีใหม่ซะเลยนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยหนาวนะคะ นั่งอย่างนี้หนาวขอลุกสู้สู้ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงก็พูดคุยกันแค่นี้เนาะเดี๋ยวพี่นีดูว่าพวกนี้อาการจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคน อ้อมหน่อยไม่อยากให้เห็นหน้าจะ ชัดๆนะคะ ทุกคน